ในโอกาสต่อไป เราเจริญซึ่ง สติ ความระลึกได้ สัมปชัญญะความรู้ตัวทั่วพร้อม แต่นักปฏิบัติในบางครั้ง เราก็อยากจะได้ เร็วๆ เราอยากจะได้สมาธิเร็วๆพอเราเริ่มทำเราเรียนรู้ ถึงเรื่องสมาธิ เรื่องของปีติ เรื่องของนิมิต เรื่องความสงบ เราจะรู้ต่อไปว่าถ้าเรามีจิตที่นิ่งสงบ เราก็จะเป็นกำลังที่จะเกิด ปัญญา เราจึงต้องการปัญญา และยังมีความประสงค์อยากจะได้สมาธิ คราวนี้เราลืมไปว่า ทุกอย่างต้องมีการรอคอย เราต้องอดทน ในขณะที่เรารอคอยถึง สมาธิที่จะเกิดขึ้นกับเรา ปัญญาที่จะเห็นธรรมะ ตามความเป็นจริงเนี่ย เราต้องอดทน แท้ที่จริงถ้าเราเนี่ย พยายามเจริญสติ ให้อยู่กับลมหายใจเข้าออก ให้อยู่กับบริกรรมพุทโธ เราทำทุกๆวันนะ ในระหว่างวันเราก็ฝึกจิตพยายามอย่างนั้นแหละ มีเวลาโอกาสว่างเมื่อไหร่ เราไม่ใช่ใช้ความคิด ไปกับการงานเราก็ สวดมนต์ ภาวนา พยายามมีสติ เพราะอะไรล่ะเพราะว่า อายตนะเรามีตาหูจมูกลิ้นกายใจ วันวันหนึ่งนี้เรารับรู้ นะ ตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นสัมผัสรสกายถูกต้องโผฏฐัพพะ ความปรุงแต่งเกิดที่ใจที่เรียกว่าธรรมารมณ์ก็คืออารมณ์ที่เกิดขึ้นกับใจ ใจก็วิ่งไปกับอารมณ์ทั้งหลายนี้แหละ ก็เป็นเรื่องของสมมติขึ้นมาอย่างนั้นแหละเรื่องของตัวเราของเรา ถ้าจิตของเราไม่นิ่ง ก็มีแต่เรื่องของตัวตนเกิดขึ้น มันหนึ่งเกิดความรู้สึกที่เป็นตัวตน มากมาย มันเกิดความยึดมั่นถือมั่นตัวตนแล้วก็เป็นเหตุให้เกิดความสุข ความสุขในที่นี้มันก็เป็นเหตุให้เกิดความยึดมั่นถือมั่น ก็จะเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ขึ้นอีก งั้นการที่เราพยายามมีสติ ฝึกฝนเนี่ย เราก็สงบบ้าง ไม่สงบบ้างเป็นธรรมดา ต้องอดทน อดทนรอคอย เราไม่มีอดทนไม่รอคอย เราต้องการได้เร็วๆ มันไม่ได้ มัน ก็มีเรื่องเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่ามี เด็กคนหนึ่ง อยู่กับ ปู่ เขาต้องการสิ่งนั้นสิ่งนี้ปู่ก็บอกให้รอก่อน ก็ต้องการเรือลำใหม่ปู่ก็บอกให้รอก่อนนะเรือสำหรับนักเล็กแจวไปในน้ำนั่นแหละ เขาต้องการอะไรแล้วปู่ของเขาบอกให้รอก่อนอย่างนั้น เขาก็ หงุดหงิดมาก จึงไปหา พระวิปัสสนากรรมฐาน ท่านก็สอบความได้ความว่าในคนนี้อยากได้เร็วๆท่านก็เลยบอกว่ามีเหมือนกันนะให้ไปจับแมลงชนิดหนึ่ง มันส่องแสงสว่างได้ เด็กคนนี้เขาไปเลย เขาไปแล้วก็ไม่เห็นแมลง อะไรที่จะมีแสงสว่างเขากลับมาอีก มาถามอาจารย์อาจารย์บอกว่าเธอไปเวลากลางวันไม่เจอหรอกเธอต้องไปกลางคืน เขาก็ไปในเวลากลางคืนเธอคบเพลิงไปอีกเขาก็ไม่เจออีก กลับมาอาจารย์อีกอาจารย์ก็บอกว่าเธอถือคบเพลิงไปแมลงไม่มา เธอต้องไปเวลา เขาก็เลยไปแบบไม่ใช่คบเพลิงเขาก็ไปไม่ได้อีก กลับมาถามอาจารย์อีก อาจารย์ได้บอกให้ไปในเวลาก่อนค่ำแล้วไปนั่งรอ จนเขาก็ได้พบกับแมลงหิ่งห้อย เขาก็จับมาได้ แต่จะเห็นแมลงหิ่งห้อยขึ้นจำนวนมาก ก็จะเกิดปัญญาขึ้นว่าทุกอย่างที่จะสวยงามสำเร็จ ก็ต้องอาศัยการ รอคอย เพราะฉะนั้น เราปลูกต้นไม้เราก็ต้องรอคอย ที่ต้นไม้จะออกดอกออกผลการปฏิบัติก็เหมือนกันต้องอดทนนะ ความอดทนนี่ เป็นคุณสมบัติของนักปราชญ์นักพจน์ ทีเดียว เราอดทนเพื่อตัวเรา คนเดียวที่จะรู้ในสติสมาธิปัญญา แต่เรามาคิดดูสิว่าบรมโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์ ท่านอดทนขนาดไหน สร้างบารมีขนาดไหนกว่าที่ท่านจะสำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ความอดทนของท่านมากเหลือเกิน ประมาณไม่ได้ แต่ละภพแต่ละชาติ ไม่ได้อดทนเพื่อตัวท่านนะอดทนเพื่อเรา เรายังอดทนเพื่อเรายังใจร้อน ใจร้อนใจรีบร้อน แต่นี้พระองค์ต้องปรารถนา เพื่อสัตว์ให้พ้นทุกข์เนี่ย แล้วพระองค์ก็อดทนเพื่อสรรพสัตว์ เราเกิดมาชาตินี้ก็เห็นความทุกข์หลายสิ่งหลายอย่าง แต่ว่าบรมโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์นั้น มีความเมตตากรุณามากมาย หาที่สุดหาที่ประมาณไม่ได้ ที่จะทำทุกอย่างเพื่อที่จะ เนื้อสัตว์คนสัตว์ออกจากวัฏสงสาร หนึ่งสร้างบารมีญาณแต่ทานบารมี ศีลบารมี เมตตาบารมีปัญญาบารมี ขันติบารมีอุเบกขาบารมี วิริยะบารมี สัจจะบารมีเป็นต้น สร้างจนเป็นปรมัตถบารมียอมเสียชีวิตนะ เพื่อบารมีทุกอย่างให้เต็มสมบูรณ์บริบูรณ์ ไม่ง่าย เราลองทำบ้างสิ เฉพาะเมตตากรุณาเนี่ย เพื่อช่วยคนอื่นเขาเนี่ยให้พ้นจากทุกข์บางอย่างก็ยังยาก นะ เพราะฉะนั้นให้เรา พยายาม ฝึกฝนอบรมจิต ถ้าเราท้อแท้เช่นเรามีความโกรธเกิดขึ้น อดทนไม่ได้ก็คิดถึงพระพุทธเจ้าพระองค์เป็น โพธิสัตว์พญานาคอดทนต่อความโกรธได้เราก็ คิดถึงพระพุทธเจ้า เป็นแบบอย่างของเรา เราเสียสละไม่ได้ก็คิดถึงพระองค์ทรงสร้างทานบารมีอย่างยิ่งใหญ่มาแล้ว ความเพียรของเราไม่เคยมีก็คิดถึงพระพุทธเจ้าทำความเพียรที่ยิ่งใหญ่ทุกชาติ บางทีเราตั้งสัจจะ ไม่มั่นคงก็คิดถึงพระพุทธเจ้าตั้งสัจจะ ของท่าน ทำอะไรสำเร็จทุกอย่าง นี่จะเป็นอธิษฐานบารมีก็เหมือนกัน บางชาติพระองค์ บวชเป็นฤาษีไม่มีความสงบเนี่ย แต่ว่าเพื่อนมาเยี่ยมลูกชายของเพื่อนถูกงูเห่ากัด พระองค์ก็ไม่รู้จะทำยังไงเนี่ยเอาตั้งสัจจะว่าเราบวชมานี่ ไม่เคยมีความสงบเลยและไม่คิดอยากจะบวชเลย ในความสัตย์นี้อธิษฐานจิตขอให้ พิษงูนี้จงหายไป พิษของงูก็หายไปจริงๆโอ้เป็นอัศจรรย์นะ กำลังอธิษฐานและบารมีสัจจะบารมีของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่ง ยิ่งใหญ่มาก เราก็คิดถึงพระองค์นี่แหละ เอาเป็นแบบอย่างของเรา เราคิดถึงพระสงฆ์สาวกหลวงปู่มั่นหลวงปู่ชา หรือพระอรหันต์ในหลายรูป ที่ท่านมีคุณธรรมมีความ ปฏิปทาที่พิเศษ ก็ระลึกเอามาเป็นตัวอย่างได้ เมื่อก่อนผมไป เป็นฆราวาสนะไปหลวงปู่คำดีประภาโสนะ วัด จังหวัดเลยนะ ท่านก็อายุตอนนั้น60กว่านะ เราก็20 21ประมาณนี้ ฝนตกพรำๆหลวงปู่ก็ยังบิณฑบาตนะ บิณฑบาต เราก็มาคิดถึง วันนั้นเราก็เกิดปิติอิ่มใจอยู่กับหลวงปู่นะ ปู่ท่านฉันภัตตาหาร อิ่มใจ แต่ว่าช่วงนั้นมันยังไม่หิวนะ พอกลับมาที่หมู่คณะ วัดป่าเนี่ยอาหารก็ไม่ใช่มากเนาะ ปรากฏว่าอาหารเหลือนิดน้อยนิดนึงนั่นแหละ เราพอดีเราถือศีลแปดด้วยเอาละวันนั้น อิ่มใจแล้วแต่กายไม่อิ่มก็ไม่เป็นไรอดทน เราได้บุญละ อยู่กับหลวงปู่ครูบาอาจารย์ ตอนนั้นเขาว่าท่านได้พระอนาคามี กำลังท่านไปสนทนาธรรมกับหลวงตามหาบัวท่านก็เลยสำเร็จเป็นพระอรหันต์เนี่ย ท่านอาวุโสกว่าแต่ก็นับถือหลวงตามหาบัวเลยเป็นผู้ให้ปัญญา แก่ท่าน หลวงปู่คำดีประภาโสวัดธรรมผาปู่จังหวัดเลย สมัยนั้นก็ไปอย่าง คนถนนหนทางก็ไม่ดี เต็มไปด้วยคอมมิวนิสต์ด้วยสมัยนั้น แต่ว่ามันธรรมชาติแท้ๆนั่นก็หนาวมากจำได้ฝนตกกลางคืนหนาวจริงๆเลย โอ้ หนาวนี่สองครั้ง ไปวัดหลวงปู่คำดีไม่ได้เตรียมตัวอะไรไปมากนะโอ้มันหนาวจริงๆเลย เราก็ประมาทไปหน่อยเดินทางไม่ได้เตรียมอะไรความพร้อมไป อีกครั้งหนึ่งก็ไปวัดหลวงปู่พรหมจักรรักษาแล้วนะ วัด ที่จังหวัดลำพูน นะ พระพุทธบาทตากผ้า ก็หนาวจริงๆเลยเอาเสื่อมาห่มเอาไว้ไม่ค่อยจะไม่หายหนาวเลย แต่ก็หลับไปทั้งหนาวๆอย่างนั้นนะ มันทรมานแต่ นี่ต้องระวังรักษากายให้ดีให้ไม่ประมาท นะเพราะฉะนั้นเมื่อเราระลึกถึงครูบาอาจารย์เนี่ย มาเป็นอารมณ์แล้ว ก็จะมีขันติ มีความอดทนมีศีลบารมี ตามที่ท่านได้สร้างมา ยิ่งเราคิดถึงพระพุทธเจ้าแล้วก็เราจะมีกำลังใจขึ้นมาอีก มากมายมหาศาล นี่ก็ให้เราพยายามนะ ฝึกจิตของเราอย่างนี้ ในที่สุดแล้วเนี่ยเราจะเห็นนะสมมติให้ที่ว่าตัวเราเนี่ย ของเราหรือวัตถุทั้งหลายมันไม่มีมันอยู่ที่จิตปรุงแต่ง เวลาเราจะเห็นจริงๆจิตมันสงบนิ่ง ของจริงนิ่งเป็นใบของผู้ใดนั้นไม่จริงจิตมันสงบนิ่งๆก็มา ก็เห็นสมมติกับวิมุตตินะ สิ่งที่เป็นทั้งหลายที่จิตปรุงแต่งสมมตินั้นนะ จิตที่ปรุงที่แต่งออกมาจากใจเนี่ย เป็นสังขารเป็นสมมติหมดเลย ไม่มี ตัวตน มันปรุงแต่งเมื่อไหร่ก็เป็นตัวตนมานั่นเป็นสัญญาสังขาร เกิดขึ้นมา เพราะฉะนั้นมันไม่มีเราไม่มีของของเราก็เป็นความว่างธรรมชาติเป็นความว่างอยู่แล้ว แต่จิตเข้าไปยึดว่ามันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ก็เป็นตัวเราของเราขึ้นมา จึงเป็นเหตุให้ทุกข์นั้นเกิดขึ้นเราเห็นอย่างนี้เราก็เราเข้าใจธรรมะ เราจะเรียกอะไรก็ได้เราเห็นธรรม ก็ได้ เห็นละชัดเจน ปิติเกิดขึ้น3 วัน 3 คืนอิ่มอกอิ่มใจ เห็นสภาวะธรรมมันเกิดดับแล้วเห็นในใจเนี่ย ในจิตใจเนี่ย ซึ่งก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดขึ้นในวันนั้นขนาดนั้นเป็นเองนะ อาศัยการบ่มบารมีเถอะมันไม่แน่หรอกบารมีมันถึงมาแล้ว มันก็เห็นชัดเจนได้ ถึงจะประชุมอยู่ก็เห็นคนเป็นโครงกระดูกก็ได้เนี่ยการเห็นธรรมเนี่ย เห็นมาแล้วอย่างนั้นเคยเข้าใจอย่างนั้นแหละ เราก็ได้ เห็นอาจจะเห็นด้วยสมาธิก่อน แต่เมื่อเห็นมันไม่มีตัวตนขึ้นมานะก็ อันนั้นนะเป็น วิมุตติหลุดพ้นแล้ว พยายามฝึกอบรมใจให้ดี ทำอย่างนี้ทุกวันไม่ขาด แล้วก็เข้าใกล้ กับธรรมะ ในที่สุดก็เห็นธรรมะบรรลุธรรมะ โดยไม่อยาก ต้องมีความเพียรความพยายาม ขอให้ตั้งใจนะวันนี้ก็วันที่8 สิงหาคม 2563 ขอให้เจริญเจริญในธรรม ต่อไปฟัง แปลเป็นภาษาอังกฤษ